อืด ยี่เก่ง ยี่เก่ง เอา เอาไปเอาเอาเบ่งอืบ อืบ อืบ อีกทีหนึ่ง อืบ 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 เอาเร็วเร็วเร็วออกเร็ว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 อืบ เอาเบ่งเบ่งอืบ เอาทีหนึ่ง เอ๊ะอืบ อืบเลย เอ้ยยี่เก่งยี่เก่งยี่เก่งอืบ อืบ อืบ อ่ะอืบอืบอืม อืบเอายี่เก่งเร็ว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  มาเร็วมาเร็วเร็วเร็วแห้งแห้งละแห้งยี่เก่ง ยี่เก่งเอออืบ ยี่เก่งยี่เก่ง ยี่เก่งแล้วล่ะเร็วอืบ อืบ เอาเร็ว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  ใกล้แล้ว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 อืบ อีกทีนึง อืบ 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 เอายี่เก่งเร็วเร็วเบ่งเบ่ง เอายี่เออเบ่งเร็วยี่อืบ อืบเบ่งเร็วลูกเร็ว ยี่ อยู่ยี่เบ่งอืบ อืบอืบ อ่ะอ่ะพอจับเนี่ยเอาอืบ อืบละอืบอ่ะ อืบ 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 เอาเร็วเอายาวๆเร็วหนึ่งสองอืบ เอาอืบ เอาเร็วเร็วลูกเร็ว เอายีสู้สู้เอออืบอ่ะ เอาเร็ว ยีเก่ง ยีเก่งเอาเอาหนึ่งสองเบ่งเร็ว เบ่ง อืบเอาเร็ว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 อืบ อืบ หนึ่งสองอืบ อืบ เอาเร็วเร็วแห้งลงแห้งขึ้นแห้งขึ้น อีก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  อืบ เบ่งลูกเบ่ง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  อืบ อีกทีหนึงอืบ อ่ะเร็วเร็วเร็ว อืบ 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 อืบเร็ว อืบ อืบ อืบเอายีเก่งลูกเก่งเก่งอ่ะมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว เนี่ย อือละเอาหนึ่ง ผ่าเอาเอาได้กับเข็มก็ได้เอ้ยได้กับไปได้กับมีดคัตเตอร์มีดโกนน่ะ ไอริโออย่าให้ริโอเข้ามานะ อย่าให้ริโอเข้ามานะ เอาไว้ข้างนอกเลยริโอนะ เปิดดันเข้ามาโลด ดันเข้ามาแห้งนะมันไม่รัดไปอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
ไหนอีก
มันมีดโกนที่เป็นแม่มังว่างขายห้าบาทนะแม่ตัดสะดือมันบ่คมอยู่แต่เย็นนะ
คมนี่คมอยู่
คมมันสกปรก กินไปลูก มาถ่ายรูปไปดู
วิดีโอแล้ว
อืม อืมถ่ายไปสกปรกจัง
เฮ้ยนี่นี่นี่ กระดาษทำได้ไหม
มีน้าดูดจมูกกู ไหนเรียกจมูกลงนะลูกทำจมูกหน่อยๆนะ
เจ็บตัว
ออกมาตัวนึงแล้ว เบ่งท้องเบ่งแรกออกยาก ลูกตัวแรก มันก็มีดูดจมูกดูดปากดิ มันมีตัวดูดเนาะ
เขาบอกว่าต้องรอเบิ่งอีกสักพัก เคยเบิ่งไอ้นี่อยู่เขาบอกว่า ลองคำคำเบิ่งทองไปมีกระดุกกระดิกอีกวะ น่าจะมีอีกนะ
กัดได้บ่ลูกกัดได้บ่ลากัดเองได้บ่
ให้ให้เขาใช้ให้เขาเลือกให้ให้เขาให้เขาเอง ให้เขาทำ เองเขาบอกอะ
บ่ถ้าเขากัดลึกมันจะโดนสะดือลูก มามาใหม่น่ะ นี่ ได้
ให้เมื่อกี้นี่ไหม
ได้
ฮะ
ได้
ซื้อไปกันมาเดี๋ยวมา มาอย่างไร
มัดสะดือตัว
เอามัดด้วยเหรอ
มัดเลยให้เขาเฮ็ดเขาอยู่ อียามีสิบนิ้วด้วย ผู้ก็ตัวแม่เนาะในเบิ่งอยู่
มัดได้เหรอ
มัดก็มัดมันก็มัดอยู่ มัดแล้วก็ตัด อืม อะไรบ้างพอตัดได้บ้าง อืม มาเดี๋ยวปล่อยกัดทีเดียวมันจะโดนสะดือเยอะเกินไป ไหนบ้าง อืมประมาณนี้บ้าง อืม
หวงหวง หวง
ลูกผู้ด้วยโอ้ลูกชายหล่ะหลานชายหล่ะตัวนี้ หลานชายตัวนี้บักเสือตัวนี้ ขนทองเลยดำกับแดงผสมกัน
ได้พร
อืม
อ่านไหม ได้ยาวะเอ้ยได้ย่ายวะ
นี่นี่มีอยู่มีอยู่
ฮะอ่านได้ย่ายอยู่บ่
มีอยู่นี่นี่ กินนมกินนมกินนมนี่นมนี่นมนี่
ให้พ่อให้พ่อ
เห็นปะเนี่ย
ไป
อืมสิบตีนเลยตัวเลขอ่ะ
ไปเขาโอ้ยกินเป็นนะวะไปเข้าโปรแกรมตัดต่อภาพกันได้นี่มีหลายอันด้วยน่ารักจังเลยอ่ะ
นาทีชีวิต
อืม มันคิดอยู่แต่มันความมือขึ้นนี่ฉันน่ะบ่เอาบ่เปลี่ยนแท้ละ
ต้อง ต้องพาให้เบ่งต้องไม่เบ่ง อืบใส่จังอืบนั่น บ่อืบก็บ่อืบ
เอากดหยุดกันได้แล้วนะ
อืมกด